จัดข้าวของให้ดีนะ เดี๋ยววันนี้เขาจะมีการประมูลกันลูกค้าก็จะมาดูรถ
คุณเน่ง
สวัสดีครับคุณนุ้ย
สวัสดีคุณเน่งนะฮะคุณอาทิตย์มีมากแล้วก็คุณเมย์
คุณเมธา ครับ
น้องรุ้งด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะฮะโชว์รูมโตโยต้าที่ให้ใช้สถานที่ในการประมูลของสำคัญ
จัดเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหสุดยอดมากคุณนี่เยี่ยมจริงๆเลยสุดยอดนะฮะนับห้า
ขอบคุณครับ
สี่ สาม สองไม่ตามกูเลยไอ้เหี้ย เดินไปแดกน้ำแป๊บเดียวนับแล้วไอ้เวร พอเสร็จปั๊บก็ต้องมาทักมันใหม่อีกเอาละผู้ที่จะเข้าร่วมประมูลเดินทางมาถึงเนี่ยครับคุณช่วยไปรับท่านผู้ทรงเกียรตินะครับเชิญเลยครับท่านผู้เกียรติทุกท่านนะเชิญเลยครับโอ้โห โอ้พร้อมมากทีก็เพิ่งเช็ด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับโอ้โห ระดับ วี ไอ พี ทั้งนั้นเนี่ยนะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนนะฮะ
ผมว่าเริ่มเริ่มงานเลยดีกว่า
เออมานี่ไอ้ยัด
ไม่ใช่
วันนี้มากันหลายที่เลยนะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเสียเขียงหมู
ครับ
นะครับเอ๊ะเขียงหมูคุณมีในกรุงเทพมีที่ไหนบ้างครับ
ก็มีเห็ดรังสิตดอนเมืองสะพานเหลืองสะพานใหม่บางเขนเกียรติกายสะพานควายบางโคประพัดบางโพบุคโลบางท่อสะพานพุทธมานทอดสะพานดาวสะพานเก่าไปเกียรติดาวถนนตรงท่าเตียวงเวียนเล็กใหญ่สาทรใต้เหนือบางพีบางเดื่อบางยี่เรือบางยี่ขันบางมดบางชันบางแคสนามม้าอ่อนนุชโทกันดี
บางกระทุ่ม
ไอ้น้อง
ครับ
อย่ามาคุยแค่เป็นเจ้าของเขียงหมูมีแค่นี้
ครับ
นี่ครับ
ครับ
อยากจะบอกว่าธุรกิจของเขาเนี่ยเคยได้ยินไหมฮะหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
เฮ้ยเคยเคยเคย
นี่แหละครับมีตำบลอะไรบ้างนะฮะ
อะไรนะ
มี
ตำบลเลยเหรอฮะ
อะไรนะ
ไอสัตว์จังหวัดก็แย่แล้วเอาตำบลเลยเหรอ
อย่าว่าแต่ท่านนั้นเลยที่ถือกระเป๋าเจมส์บอนด์คุณหรือเปล่าครับเป็นทายาทเด่นสุดหรือเปล่าฮะกางเกงสวยมาก
เอาหัวใครคุณโจอี้
คุณต้องไปเดือนหก
ไอเด็กเหี้ย
ไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้นอกจากนักธุรกิจหลายๆท่านแล้วนะฮะศิลปินยังมีศิลปินตลกด้วยนะฮะดีใจมากๆฮะทางการประมูลของเราขอต้อนรับคุณจิ้มชวนชื่นครับ ห่างหายไปจากวงการนานวันนี้ยังอุตส่าห์เปิดตัวมาประมูล
พี่จิ้มมานี่เลยยืนนี่
คุยกับน้องหน่อยคุยกับน้องหน่อย
ไงพี่สบายดีนะ
สบายดีมึงหายไปจากบ้านเลยนะ
ฮะ ผมต้องทำงานพี่ผมต้องโต
ทำไม
พี่หลุย
ทำไม
ฮะ
ไม่บางกูทำไมทำไมเนี่ย บางทำไม
พี่หลุย นี่เขาอัดรายการนะปัญญาตลาดแตกนะไปตบไปตีเขาเราเป็นอะไรเป็นลูกใช่ไหม
เป็นลูก
ลูกชาย
ลูกจ้างฮะลูกจ้างฮะ
เขาจ้างทำอะไรบ้าง
ใช้พี่คอยหุงข้าวเดี๋ยวใช้เราให้ถูบ้านถูเสร็จให้ล้างจานเดี๋ยววางให้ล้างส้วมล้างเสร็จให้เช็ดโลนเช็ดหมดให้ซักผ้าซักเสร็จให้เลี้ยงหมารู้ไหมว่าที่ต่อแต่
เอาขอบคุณคุณจิ้มด้วยนะฮะขอบคุณคุณจิ้มด้วย
กูยังอยู่
ช่วงนี้ไปจังหวัดไหนบ้างเนี่ย
ทุกคนเดี๋ยวค่อยทักทักทายกัน
ครับผม
คุณคุณมาผิดงานป่ะฮะมาแจ้งใบเกิดใครป่ะคุณอะ
ไม่ได้มาอำเภอ
ถือซองถืออะไรป่ะไอ้เหี้ยแต่งตัวไม่น่ามาประมูลอะไร
ผ้าคีริ้วห่อทอง
ดูลักษณะเหมือนใบตองห่อขี้ไอ้เว้ย หยอกเล่นฮะผมหยอกเล่น เอาละครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะเข้าสู่งานประมูลของรักของหวงคนดังปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม ต้องบอกเลยนะฮะของทุกชิ้นที่นำมาประมูลในวันนี้ล้วนมีค่าทางจิตใจกับแฟนแฟนแฟนคลับของเหล่าเซเลบดาราทุกคนอันดับแรกเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นของรักของหวงของคุณแจ๊สชวนชื่น
เฮ้ย
นะฮะนั่นก็คือบ้องกัญชา บัตร member เที่ยวของคุณตั๊ก บริบูรณ์ และหนังสือพระของคุณบอลเชิญยิ้ม หรือจะเป็นสบู่ร้านแนนซี่ของคุณยัด หรือจะเป็นแปรงสีฟันของคุณต้า และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเซอร์ไพรส์สุดๆนะฮะถ้าใครประมูลได้นี่ถือว่าสุดยอดมากนั่นก็คือลังแคของคุณหลุยครับ
โอ้ยเหี้ยอะไรกันล่ะ บ้าเขาหรือเปล่าโอ้โหเต็มเลยเหี้ย เพิ่งสังเกตเลยนี่ของจริงนี่หว่า
เขาบอกผิดหวังเลยเขาจะมาประมูลคุณจะประมูลอะไร
คุณจะประมูลอะไรฮะ
ผมอยากได้โคโลนของคุณนุ้ย เชิญยิ้มฮะ ผมอยากได้
อันนี้เขาจะไม่ได้ติดต่อมา เพื่อมาประมูลเขาต้องเก็บไว้ใช้ของเขา
โอ้โหเสียดายจังเลย
เสียดายมากเสียดายที่เขาหลงรักมึง แต่มึงจะมาประมูลของรักของเขาไป เสียดายมากๆเลย
นี่ครับคุณพิธีกรครับ
ฮะ
งานที่ผมมานะครับผมจะมาประมูลโทรศัพท์นะที่ผมติดตามมาตามเน็ตไอ้ไอ้แบบภาพลับอะ
ฮะ
ภาพลับ
ภาพลับ
เออ
ได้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 นะครับพวกคุณไม่ต้องห่วงเลยใจเย็นๆเดี๋ยวเห็นภาพลับอันนั้นแน่นอนคุณตั๊กฮะ
บอกเลยนะว่าถ้าเกิดเป็นสายนี้นะ
ครับ
มีบ้านขายบ้านมีรถก็ต้องขายรถครับผม
คุยคุณตั๊กฮะ
อะไรฮะ
มีบ้านขายบ้านน่ะได้แต่ว่ามีรถพอขายรถไปคุณก็ต้องซื้อรถใหม่ใช้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
ต้องมีรถดีๆไว้ใช้สักคันหนึ่ง
ใช่ฮะ
คุณเน่งคุณเมย์คุณรุ้งเชิญครับ
เหยียบเลยครับเหยียบเลยฮะโอเค
ไม่หนีผมครับ
เหยียบเลย
ถ้าพี่สนใจรถใหม่ต้อง Hilux Revo D Z Edition รุ่นพิเศษฉลองครบรอบ หกสิบ ปีโตโยต้าสีขาวมุกหลังคาดำคันนี้เลยค่ะ
เอ๊ะสงสัยนะครับเนี่ยแล้วรุ่นฉลองนะฮะครบรอบ หกสิบ ปีนี่นะฮะมันพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆยังไงบ้างครับน้อง
ก็เพราะรุ่นนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำเมทัลลิกและสัญลักษณ์ครบรอบ หกสิบ ปี พร้อมช่วงล่างใหม่ จี อาร์ Sport Suspension ที่ทำให้ขับสบายหนึบเกาะถนนและขับสนุกเร้าใจยิ่งกว่าเดิมและที่สำคัญมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ
โอ้โห มีจำนวนจำกัดแบบนี้นะฮะ สายบุญทุ่มอย่างพี่นะฮะพลาดไม่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่นะจะทำเรื่องจองนะฮะแล้วพี่นะจะจัดโชว์กับเพื่อนๆเลยนะครับ
ได้เลยค่ะพี่แต่ถ้าพี่อยากจัดให้เด็กๆดูนะคะหนูแนะนำการแข่งขัน Hilux Revo D ท้าสถิติเจ้าสลาลอมกับช่วงล่างใหม่ จี อาร์ Sport Suspension ทั้งขับสนุกไม่อันตรายไม่ต้องเป็นมืออาชีพก็ลงแข่งได้ค่ะ
มีการแข่งขันก็ต้องมีรางวัลกันด้วยนะฮะแล้วงานนี้มีรางวัลให้พี่เนี่ยได้ท้าทายบ้างล่ะครับ
แค่ไปร่วมแข่งก็ได้คะแนน The One Point จาก Toyota Alive X ไปเลยค่ะพี่ และก็ที่สำคัญรางวัลสำหรับผู้ชนะในรอบ final มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสน บาทกันเลยนะคะ และก็งานนี้นะแข่งขันกันทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at revo slalom หรือโทร ศูนย์ หก หก ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก สี่ ศูนย์ ได้เลยค่ะ
แหม งานดีๆแบบนี้นะพี่เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าพี่นะฮะต้องเนี่ยลงแข่งนะครับผมเพื่อจะมาชิงเงินรางวัลให้ได้เลยนะฮะ
สุดยอด
น้องจ๋าพี่ขอหนึ่งคันเลยฮะจองเลยครับ
ได้เลยค่ะ
มาแล้วครับ
เมย์
เรียบร้อยแล้วนะจอง
เรียบร้อยแล้วฮะจองเลยจองเลย
โอเคนะครับแป๊บนึงอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับแป๊บนึงนะจำผมมาด้วยนะคุณยืนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วเน่งยืนตรงนู้นคุณต้าคุณยัดนะฮะเดี๋ยวพอเขาสั่งคัดมึงต้องมายืนตรงนี้อีกทีนะฮะเพราะเห็นหน้าตอนอินเสิร์ตด้วยนะครับ มายืนอีกทีนะฮะ คนอื่นคัดไปกินน้ำกินอะไรได้แต่มึงมายืนอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลย
ตำแหน่งเดิม
ขอบคุณนะที่มาร่วมอินเสิร์ตด้วยกัน
และงานประมูลใหญ่ๆจะไม่เชิญเซเลบดังๆมันเป็นไปไม่ได้และโดยเฉพาะเซเลบดังๆดาราดังๆในวันนี้ที่เชิญมาเขาก็นำของรักของหวงที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเอามาประมูลที่นี่กับเราด้วยครับ นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับปรบมือต้อนรับน้องคะแนนครับ
ยอด ครับ แหมเต้นถูกคนซะด้วย
ยืนเรียงเลยนะฮะเดี๋ยวเขาจะไปหาทุกคนนะฮะยืนเรียงครับ นี่ เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่ไปถึงคุณยัดแล้วนะฮะมาสุดท้ายนะฮะ คุณต้านี่เน้นๆนะฮะคุณต้าสุดท้ายเน้นหน่อยเอ๊ะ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 
อันเหนียว
เอ่อไม่ต้องต้องให้เกียรติสถานที่ในนี้อย่ากักขะ อย่ากักขะนะครับ อย่ากักขะนะครับ
อินเสิร์ตไม่พอต้องเซ็นเซอร์อีกเนี่ย มึงมีสร้างงานหลายอย่างกันเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาพวกเราครับปรบมือดังต้อนรับน้องคะแนนครับ
พี่ขอแบบ เด็ดๆสักรอบกับเพื่อนพี่คนเดียวเลย
เดียวเด็ดๆเลย
แล้วแบบมองด้วยดูนะเว้ย
เหมือนที่มึงพูดกับกูก่อนเข้ามา
บอกว่า
จ้องให้เต็มที่ไว้ต้านานๆมีทีเดี๋ยวกลับไปก็ไม่ได้ดูแล้ว
มึงจะเล่าทุกอย่างในชีวิตกูหมดเลยปะเนี่ย
คนสนิทเราคนสนิทเราอ่ะยั่วคุณยัดให้สุดๆเลยครับ
ดูไว้ดูไว้
ดูไว้
ทำงานทำงานมาทำงาน อย่าไปคิดมากแม่อย่าไปคิดมาก
โอเคโอเคโอเคเชิญเชิญคุณแนนนะฮะในมานี้เลยครับคุณเน่งครับเดี๋ยวเตรียมแจกอุปกรณ์เลยฮะก่อนที่จะประมูลนะครับอันนี้คือเบอร์แต่ละคนแต่ละคนนะครับนี่
นี่ผมกินมาจากบ้านนะครับสุกี้ตีน้อยเนี่ย
ไม่ใช่เบอร์จองโต๊ะครับ
ผมไม่รู้เลยฮะ
อันนี้เบอร์ถ้าใครจะประมูลยกเบอร์ตัวเองขึ้นมาสมมุติว่าคุณต้าหรือคุณยัดเนี่ยประมูลไว้หนึ่งล้านบาทและใครที่จะประมูลทับหรือว่าให้มากกว่าก็ยกเลขตัวเองขึ้นมาเอาละครับภาพลับนะฮะของน้องแนนในวันนี้ให้น้องแนนแนะนำนิดนึงฮะเชิญได้เลยจ้ะ
วันนี้นะคะแนนก็เอาโทรศัพท์มาประมูลนะคะแล้วก็มีคลิปลับแล้วก็รูปแบบลับ
รูปลับๆ
ยังไม่จบนะ
เชิญต่อเลยครับ
หนูมีคีย์การ์ดคอนโดให้ด้วยนะคะเผื่อพี่ๆมีปัญหากับโทรศัพท์จะได้ขึ้นมาหาหนูแล้วก็ปรึกษากันค่ะ
เท่าไหร่เท่ากันครับ
เอาละครับเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มการประมูลเราจะมีภาพลับของน้องคะแนนให้ได้ดูเป็นการเรียกน้ำย่อย
ครับภาพแรกครับ
ภาพแรกครับ เอาละครับเดี๋ยวจะเริ่มการประมูลภาพลับในโทรศัพท์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกของน้องคะแนนทุกคนพร้อมไหมครับ
ครับผม
เอาละครับหนึ่งสองสามเริ่มประมูลครับ
ผมสี่สิบฮะ
ฮะ
สี่สิบ
นี่ไอสัตว์ประมูลก๋วยเตี๋ยวเรือป่ะเนี่ย
สี่สิบดอลลาร์หรือไงฮะ
เอาผมไม่รู้ครับผมนึกว่าราคาเริ่มเท่านี้
เริ่มต้นที่หนึ่งแสนก่อน
โอ้โหผม
สองแสน
อ่ะคุณตั๊กไปสองแสนแล้วครับ
สองแสนครับผม
สองแสนหนึ่ง
ผมผม
หนึ่งล้านครับ
โอ้ขึ้นไปหนึ่งล้านตอนนี้ขึ้นไปหนึ่งล้านที่คุณแจ๊ดนะฮะหนึ่งล้านหนึ่ง
ผม
ล้านห้าครับ
อ่ะตอนนี้ไปล้านห้าที่คุณบอลแล้วนะฮะล้านห้าหนึ่ง
ผม
สองล้านครับสองล้านครับ
ไปคุณหลุยนะฮะโทรศัพท์โทรศัพท์ขึ้นไปสองล้านแล้วคุณหลุยสองล้านหนึ่ง
สามล้านฮะ
สามล้านคนที่โชว์เงินด้วยนะฮะจ่ายเป็นเงินสดเลยนะฮะไปที่คุณแจ๊ดสามล้านสามล้านหนึ่ง
ผมผมสามล้านห้า
อ้าว ไปที่คุณต้าแล้วนะฮะคุณต้าสามล้านห้าสามล้านห้าหนึ่ง
ผม
สี่ล้าน
โอ้โหภาพนี้พุ่งพรวดเลยนะฮะไปที่คุณบอลนะฮะสี่ล้านหนึ่ง
ผม
ห้าล้านคุณตั๊กห้าล้านห้าล้านห้าล้านหนึ่ง
ห้าล้านสี่สิบ
โอ้โห นี่มึงติดอกติดใจกันอะไรกันสี่สิบเนี่ย
ได้
ขอเลขกลมๆขอเลขกลมๆ
ขอเลขกลมๆเลขศูนย์
ไม่ใช่ จะหนึ่งห้าล้านเท่าไหร่
ศูนย์แล้วห้าล้านห้าสิบอ่ะ
เอาห้าล้านห้าสิบ
เพิ่มไม่ตั้งสิบบาทแล้วนะ
ผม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 
คุณเอง
ผมปวดฉี่ห้องน้ำไหนครับ
แม่ ถึงว่า
ไปเยี่ยว
ไอ้เวร
โอ้ยหัวสะเทือน
เออไอ้เหี้ยมาแต่มือไม่มีป้ายเลยเวรเอ้ยห้าล้านห้าสิบหนึ่ง ห้าล้านห้าสิบ
หกล้านฮะ
โอ้โห หกล้านตอนนี้เป็นที่คุณแจ๊ดแล้วนะฮะหกล้านหนึ่ง
ผม แปดล้านครับ
โอ้โห อะไรฮะ
โฉนดที่ดินครับ
โอ้นึกว่าทวงซุยพ่อ
โฉนดที่ดิน
อ๋อมันมาเลข
เออเออ
เท่าไหร่เท่าไหร่
แปดล้าน
แปดล้านแปดล้านหนึ่งแปดล้านสอง
เอาหุ้นบริษัทเลยหุ้นบริษัทเลยสิบล้านสิบล้านและหุ้นบริษัทต้ายัดชัยโสโล
ตอนนี้ โทรศัพท์น้องคะแนน อยู่ที่สิบล้านบาท
ยังไงก็คุ้มไอ้เหี้ยได้รูปนี้ไปก็สิบล้านอ่ะยังไงก็คุ้ม
คุ้มค่าแน่
สิบล้านนะฮะตอนนี้ทั้งสองคนเลยนะฮะอยู่ที่สิบล้านมีใครจะสู้อีกก็บอกเลยนะฮะสิบล้านหนึ่ง สิบล้านสอง สิบล้านสามเอ้าเอา นะเดี๋ยวนะฮะ
ผมขอจบเลยดีกว่าผมไม่มีเวลามาก
คุณแจ๊ดเหรอ
ครับ
ดุงทรงแสงทำไมครับ
คุณใส่ชื่อพร้อมกับตัวเลข คุณอยากได้เท่าไหร่คุณใส่เข้าไปเลย
ให้กรอกตัวเลข
เขียนเสร็จไปหย่อนตู้ได้เลย
ไม่ได้ชิงโชค
บอลโลกจะมาแล้วด้วยเฮีย
เขียนเลยฮะ
เมื่อกี้คุณต้าคุณยัดสิบล้านอยู่ที่สิบล้านนะครับใส่ตัวเลขไปทั้งหมด
ยี่สิบล้านฮะ
ยี่สิบล้านนี่คือเช็คเงินสด
พอไหมฮะ
โอ้โห
ไม่ในบัญชีผมเนี่ยพอไหม
เอาแล้วเช็คเด้งไปเว้น
เราไม่ดูก่อนว่าเงินมีพอไหม
ผมมีหลายบัญชีฮะ
อ๋อ
ครับผม
เอาละครับผมจะสรุปนะฮะ ตอนนี้คุณประดุงทรงแสงนะครับประมูลโทรศัพท์เครื่องนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกในราคายี่สิบล้านบาทผมจะอีกเที่ยวหนึ่งนะฮะยี่สิบล้านหนึ่งมีใครให้มากกว่านี้บอกนะครับยี่สิบล้านสองคุณตาคุณยัดว่าไงครับอาไทยครับเจ้าของเกียงหมู
ยี่สิบล้านสี่สิบฮะคุณแก้ไม่ได้แล้วด้วยหมึกคุณหมดคุณจะเพิ่มตัวเลขไม่ได้แล้ว
สี่สิบไม่ได้ฮะอันนี้เขามาสูงแล้ว
เขามาสูงเรามาอ้วนบอกเขาดิ
ใช่เขาได้สูงผมได้อ้วนครับ
ยี่สิบยี่สิบล้านสอง และยี่สิบล้านสามจบการประมูลที่คุณประดุงทรงแสงครับ
ใส่กระเป๋าเลย
เดี๋ยวฝากไว้ที่ผมนะคุณคะแนนเอาละครับทุกทุกท่านนะฮะก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ประมูลไม่ได้นะครับแล้วก็ยินดีกับคุณพดุงทรงแสงด้วยที่ประมูลได้ภาพของน้องคะแนนไป
ครับ
นะครับอันนี้มีพิเศษอีกแล้ว
อุ้ยทำไมพี่ถึงรวยครับทำไมพี่ถึงรวย
ไปดูใต้คอมเมนต์
เอาละครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูภาพให้ครบเลยกันแล้วกันอันนี้ก็เป็นภาพที่สวยงามอันแรกนะครับเดี๋ยวมาดูชมพร้อมๆกันเชิญเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูจอใหญ่นะดูจอใหญ่เลยนะครับนะครับอ่ะโทษทีเดี๋ยว
โอ้
นี่น่ารักอันนี้ก้มช่วงก้ม
โอ้
นี่ อันนี้ความน่ารักของเธอ
เออ โทรศัพท์หนู แล้วภาพทั้งหมด ทำไมเป็นของพี่
ก็หนูเป็น เอฟ ซี ของพี่ไงคะแล้วก็แฟนพี่ด้วยไงคะ
เขาก็ถ่ายไว้
คือในเนี้ยมีอยู่แค่นี้เลยใช่ไหมฮะ
พี่จะดูอะไรคะ
ไม่ใช่ไม่จะดูอะไรคือสรุปแล้วยี่สิบล้านที่พี่ประมูลเนี่ยคือมีรูปครอบครัวเพราะเป็น เอฟ ซี พี่
ใช่ค่ะ
พี่ขอถามคำถามสุดท้ายนะเช็คกูอยู่ไหน
คุณเซ็นไปแล้ว
บ้าหรือเปล่าเนี่ยผมเสียไปยี่สิบล้าน
คุณจะดูรูปอะไรอ่ะ
เอาดูได้เลยค่ะ
พี่อยากได้รูปหนูอ่ะ
รูปหนูใช่ไหมอ่าโอเค
เออ
กีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ของพี่เราบอกให้หมดเลยโทรศัพท์พี่เยอะกว่านี้อีกในเนี้ย
เอาภาพปิดลุ้นเอาภาพปิดลุ้นหน่อยภาพปิดลุ้นหน่อย
รูปเดียวจบเลยนะ รูปเดียวจบเลยนะคะดูรูปหนูใช่ไหมอ่าโอเคอ่าลุ้นเลยค่ะเตรียมตัวเลยค่ะรูปนี้ไม่มีที่ไหนนะมีที่นี่ของหนูคนเดียว
เออ เอองั้นเดี๋ยวเงินที่พี่เก็บกลับเลยนะ
นี่ค่ะพี่รูปหนู
มาแล้วครับอ่ะนี่ครับ
โอ้
รูปหนูจริงๆไม่มีจ้าเอ๋ปนเลย
โอ้โหสุดยอดรูปหนูล้วนๆเลยนะ ยี่สิบล้านรูปหนู
รูปหนู
อ่ะเดี๋ยวพี่ให้อีกสิบล้านขอยืนเตะมึงว่ามึงจะตายได้ไหม
ไม่ได้
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ